ดังนั้นโฆษกของพรรคภูมิใจไทยล่าสุดนะคะออกมาเปิดเผยถึงพรรคมิติใหม่นะคะไม่ได้มีการแสดงเจตจำนงในการที่จะหนุนคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีเพิ่มอีกหนึ่งพรรคนะคะในขณะที่หัวหน้าแล้วก็เลขาก็จะเป็นผู้ที่ทาบทามพรรคร่วมรัฐบาล ส่วนปัญหาในเรื่องของการเลือกตั้งกกต.ก็จะต้องเป็นผู้ที่สร้างความชัดเจนหลังจากที่มีปรากฏการณ์ของมวลชนตั้งข้อกังขาในหลายพื้นที่นะคะทางด้านโฆษกพรรคภูมิใจไทยคุณแนนบุญธิดาสมชัยได้พูดถึงกรณีที่พรรคเล็กที่พร้อมจะสนับสนุนคุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าณขณะนี้รวมๆแล้วนะมีพรรคไหนอย่างไรบ้างนะคะคุณแนนก็แจกแจงบอกว่ามีพรรคเศรษฐกิจพรรคใหม่พรรครวมใจไทยพรรคไทยทรัพย์ทวีพรรครวมพลังประชาชนพรรคประชาธิปัตย์ใหม่แล้วก็ล่าสุดค่ะวันเดียวกันนี้เองก็ได้รับการยืนยันนะคะอีกหนึ่งพรรคก็คือพรรคมิติใหม่โดยทั้งหมดก็ได้แสดงเจตจำนงพร้อมกับสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากนี้ก็คงจะมีการพูดคุยประสานงานกันอยู่เรื่อยๆค่ะซึ่งก็จะต้องรอดูวันที่ 16 กุมภาพันธ์ก็คือวันจันทร์นี้นะคะว่าจะมีการแถลงเพิ่มเติมหรือไม่ทางนี้การพูดคุยกับหลายพรรคที่ผ่านมาได้รับการติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะแสดงเจตจำนงเท่านั้นไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรค่ะส่วนพรรคกล้าทำคุณแนนบอกว่าก็จะมีการพูดคุยตามลำดับที่ได้มีการประสานไปซึ่งในส่วนของพรรคก็ได้มีการชี้แจงกับสมาชิกนะคะบอกว่าไม่ว่าจะมีการพูดคุยกับพรรคการเมืองใดที่มีสสอยู่ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของหัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาธิการพรรคที่จะมีการพูดคุยค่ะพอถามว่าส่วนใหญ่เข้าใจว่าถ้ามาแล้วเนี่ยสนับสนุนให้เป็นนายกก็หมายถึงว่าการให้เข้าร่วมรัฐบาลด้วยทางโฆษกพรรคภูมิใจไทยนะคะก็บอกว่าก็คงจะต้องไปถามพรรคการเมืองต่างๆแต่ว่าเท่าที่เรามีการพูดคุยกันในเบื้องต้นก็คือเป็นการโหวตนายกรัฐมนตรีค่ะ
การแสดงเจตจำนงในการสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ส่วนในเรื่องต่างๆที่มีการคาดเดากันว่า ร่วมหรือว่ามีอะไรยังไงเนี่ยในขณะนี้ขั้นตอนแรกเป็นการของยืนยันในเรื่องของการโหวตคุณอนุทินก่อนค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ได้ปิดโอกาสใช่ไหมครับเพราะว่ามีคนไปจับโยงว่าดึงเพื่อไทยมาต้องไม่มีกล้าทำอะไรเงี้ย
อันนั้นก็คือเป็นเรื่องของการคาดเดาของท่านอื่นๆนะคะเพียงแต่ว่าในเรื่องภายในก็ยืนยันอีกครั้งนึงค่ะว่าท่านหัวหน้าได้พูดชัดเจนเมื่อวานนี้แล้วว่าเราก็มีการทาบทามตามลำดับขั้นก็ในเมื่อตอนนี้พรรคเราก็คือเป็นว่าที่อันดับ1ก็คืออันดับ2อันดับ3อันดับ4ก็ตามลำดับไปเรื่อยเพียงแต่ว่าถ้าพรรคไหน ท่านประสงค์จะเข้ามาแสดงเจตจำนงก็จะเป็นแบบที่ได้แถลงกันไป 2-3 ครั้งนะคะ
เมื่อถามว่าจะให้ความชัดเจนได้หรือไม่นะคะว่าถ้าเกิดมีพรรคประชาธิปัตย์จะไม่มีพรรคกล้าทำเข้าร่วมรัฐบาลโฆษกพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าในทางการเมืองไม่มีการการันตีอะไรทั้งนั้นค่ะเพราะว่าตอนนี้ทุกพรรคการเมืองยังคงเป็นเพียงว่าที่สสด้วยกันทั้งหมดซึ่งตามข้อเท็จจริงเราก็ต้องรอให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.มีการรับรองก่อนพอรับรองแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของทางสภาที่จะเรียกประชุมภายใน 15 วันในการเลือกประธานสภา ส่วนการจะฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลมีการคุยกัน ซึ่งหัวหน้าพรรคเองก็มีการยืนยันนะคะว่าจะคุยกับทุกพรรคค่ะ ส่วนกรณีของบางพรรคที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของสีเทาว่าจะสามารถร่วมงานกันได้หรือไม่ ทางคุณแนนก็บอกว่าในที่ประชุมของสมาชิกพรรคเพียงแค่มอบให้หัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาธิการพรรคได้มีการพูดคุยกับพรรคการเมืองต่างๆ เมื่อพูดคุยกันเสร็จแล้ว แต่ละพรรคตอบรับอย่างไรก็จะนำมาพูดคุยกันกับทางกรรมการบริหารพรรคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้สื่อข่าวก็สอบถามบอกว่ากรณีของการเชิญพรรคเพื่อไทยมา เพื่อที่จะพูดคุยทำให้ voter ของพรรคภูมิใจไทยไม่พอใจจะชี้แจงอย่างไรโฆษกพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าตอนนี้ขอให้รอดูก่อนว่าหน้าตาของรัฐบาล แล้วก็การทำงานในอนาคตจะเป็นแบบไหนอย่างไร เพราะว่าตอนนี้หลังการเลือกตั้งฝุ่นก็ยังตลบอยู่ แต่ว่าเมื่อเราอยู่ในโหมดที่จะต้องเดินหน้าต่อไปในการทำงาน ก็จะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ค่ะ
คือในขณะนี้ก็ต้องบอกว่าให้รอดูก่อนนะคะให้รอดูก่อนว่า หน้าตาของในอนาคตในการทำงานแล้วก็ให้ดูเนื้อหาในการทำงานว่าเราจะกำหนดทิศทางในการทำงานในอนาคตแบบไหนอย่างไรนะคะเพราะขณะนี้ แน่นอนล่ะค่ะ หลังเลือกตั้งเนี่ยฝุ่นยังตลบอยู่ต้องใช้คำนี้หลังเลือกตั้งฝุ่นยังตลบอยู่ยังมีความค้างคาใจอะไรหลายอย่าง ในการหาเสียงในวิธีในการหาเสียงของแต่ละพรรคการเมืองแน่นอนล่ะค่ะก็ต้องเข้าใจอารมณ์กองเชียร์จริงๆเข้าใจอารมณ์กองเชียร์ทุกพรรคการเมืองนะคะว่ายังมีความเขาเรียกอะไรยังมีความค้างคากันอยู่แต่ว่าทีเนี้ยพออยู่ในโหมดที่เราต้องเดินหน้าต่อไปในการทำงานเนี่ยค่ะนี่จะเป็นสิ่งพิสูจน์ให้จริงๆให้พี่น้องประชาชนคนไทยเห็นว่าความตั้งใจในการทำงานเนี่ยจะออกมาเป็นรูปลักษณะแบบไหนค่ะ
เมื่อถามถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ คาดว่าจะเรียบร้อยเมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้ก็มีกลุ่มนักศึกษาออกมานัดรวมตัวกันแล้วโฆษกพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าโดยหลักแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในขั้นตอนของกกต.ตอนนี้ทุกพรรคการเมืองก็รอกันหมดค่ะ ส่วนที่กลุ่มนักศึกษามานัดรวมตัวกัน ก็มองว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ช่องทางต่างๆ ที่ตัวเองเห็นสมควร แต่ก็ต้องทำตามกฎหมายด้วยค่ะ
ทุกคนก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นของตัวเองนะคะแล้วก็มีสิทธิ์ในการที่จะใช้ช่องทางต่างๆที่ตัวเองเห็นสมควรว่าอยากจะทำแบบไหนอย่างไรนะคะเพราะว่าแน่นอนล่ะค่ะว่าจะให้ทุกๆคน เห็นเหมือนกันและตรงกันมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ในการจะทำหรือว่าในการจะยื่นคำร้องหรือว่าในเรื่องของประเด็นการตัดสินอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็แน่นอนล่ะค่ะมันต้องขึ้นอยู่กับทั้งเรื่องของพยานหลักฐานเรื่องข้อกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆนะคะ
ส่วนที่มีการร้องศาลนะคะ เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะทางด้านคุณแนนเองก็บอกว่าก็เป็นหน้าที่ของทางกกต.ที่จะพิจารณาแล้วก็ชี้แจงค่ะ